สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เมย์จะมารีวิวยาคุมแบบแปะกันค่ะ คือยาคุมแบบแปะเนี่ยมันจะเป็น แผ่นแปะนะคะ ติดกับผิวหนังเรา แล้วก็เพื่อให้มันซึมผ่านผิวหนังเราเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ความปลอดภัยก็มีประมาณ มันคุมได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ส่วนมากตอนนั้นที่เมย์ใช้มาประมาณเกือบสามปีแล้วนะคะ ก็คือปลอดภัยนะ ประจำเดือนมาตรงเวลาเป๊ะทุกเดือนจริงๆค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นโฉมหน้ายาคุมแบบแปะนี่นะ คือที่เมย์ซื้อมาใช้มาเนี่ยก็คือเห็นจะมีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเขามีไหมอะไรไหมนะ แต่ส่วนมากก็คือจะเห็นยี่ห้อนี้เนาะ แล้วก็คือคนรู้จักน้อยมากค่ะ แล้วก็หาซื้อยากมากด้วย อย่างร้านแถวบ้านเมย์ก็คือจะมีอยู่แค่สองร้านเองที่เมย์ซื้อเนาะ ราคาที่เขาติดหน้ากล่องนะคะ ก็คือจะราคา ห้าร้อยแปดสิบ ใช่ไหม แต่ที่เมย์ซื้อตามร้านขายยาแถวบ้านก็จะไม่ถึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะ แล้วในกล่องนะคะ ก็จะมีอย่างนี้มาให้นะ เขาจะเป็นแบบแผ่นประมาณสามแผ่นนะคะ แต่เมย์เพิ่งแกะใช้ไปเมื่อวานแผ่นหนึ่งเนาะ นี่โฉมหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมีมาให้สามแผ่น คือกล่องนึงเนี่ยใช้ได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วเราจะมาบอกวิธีการใช้นะคะ คือคนที่ใช้ครั้งแรกอะ่ะ ต้องโหต้องศึกษาข้อมูลให้แบบละเอียดยิบจริงๆค่ะ คือถ้า เนี่ยเขามีข้อมูล เอ๊ะเขามีไอ้นี่นะคะ วิธีการใช้มาให้แบบหน้าใหญ่มากอะแผ่นแบบเบิ่มเลยอะอย่างกับหนังสือพิมพ์ แต่ขอบอกว่าคือ ต่อให้อ่านยังไงก็จะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ต้องลองถามหรือศึกษาจากคนที่ใช้แล้วนะ นี่นะ ทุกคนดูดิ นี่คือวิธีการใช้ วิธีการใช้ของเขาทุกคน แผ่นใหญ่มาก แต่เดี๋ยวเมย์จะมาแนะนำให้เข้าใจง่ายๆตามแบบฉบับที่เมย์ใช้นะคะ แล้วปลอดภัยแน่นอน คือเริ่มปิดแผ่นแรกนะคะ วันแรกที่ประจำเดือนมา สมมุติว่าเราอยากจะใช้ยาคุมนี้นะคะ เราก็ไปซื้อมาติดไว้ก่อน แล้วถ้าวันแรกที่ประจำเดือนเรามาของเดือนนั้นน่ะ เราติดไปเลยค่ะ อย่างของเมย์ประจำเดือนมาวันแรกเมื่อวานใช่ไหมคะ เมื่อวานก็คือวันวันอะไรนะ วันศุกร์ เนี่ยค่ะ เราก็ติดไปเลย แล้วเราก็จำไว้ว่าเราติดวันศุกร์นะคะ แล้วก็แผ่นที่สองก็คือเราก็ติดในศุกร์ถัดไป แล้วแผ่นที่สามก็ติดในวันที่วันศุกร์ถัดไปอีกเช่นกัน ติดแล้วก็ต้องถอดแผ่นเก่าออกนะคะ แล้วก็ติดแผ่นใหม่เนาะ คือมันจะมีมาให้สามแผ่นนี้ก็คือติดอาทิตย์ละแผ่นนะคะ ส่วนอาทิตย์ที่สี่เราเว้นไว้ อาทิตย์ที่สี่เนี่ยที่เราไม่ได้ติดเนี่ยค่ะ อาทิตย์นั้นประจำเดือนจะมา อาจจะมาบางคนอาจจะหลังถอดแผ่นที่สามออกปุ๊บสองวันมาสามวันมาสี่วันมาไม่แน่นอนนะคะแต่คือแต่จะมาภายในเจ็ดวันอาทิตย์เจ็ดภายในอาทิตย์ที่เราถอดนั่นแหละค่ะมาแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าของเมย์ตอนนั้นใช้มาสามปีนะ สองสามปีนะคือมาตรงเป๊ะทุกเดือนนะคะไม่คลาดเคลื่อนแน่นอนอันนี้เรา confirm เลยเพราะเราเราเลยรู้สึกว่ามันดีมาก เออทุกคนคะเมย์ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือว่าต่อให้ภายในอาทิตย์ที่เราไม่ได้แปะใช่ไหมแล้วประจำเดือนเราอะมายังไม่หมดแล้วมันจะถึงวันศุกร์แล้วประจำเดือนเรายังไม่หมดเลยคือเราซื้อกล่องใหม่มาเราก็ต้องแปะวันศุกร์อีกเหมือนเดิมนะคะ เราแปะวันไหนก็คือต้องวันนั้นเลยนะคะทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดนะต่อให้อุ้ยวันศุกร์ที่เราแปะประจำเดือนจะยังมีอยู่มีอยู่นะคะเราก็คือต้องแปะไปเลยนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะอันนี้สำคัญนะคะเพราะพลาดเราอาจจะท้องได้นะคะ เพราะว่าไม่ถึงบอกว่าอันเนี้ยใช้เนี้ยต้องศึกษาให้ดีเลย และอีกอย่างก็คือส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าผลข้างเคียงน้อยมากๆค่ะแล้วก็คือคุมได้ดีจริงๆค่ะปลอดภัยมากๆค่ะสำหรับส่วนตัวเมย์นะ เราก็จะมีคือเราอันนี้คือจะแปะอยู่ในช่วงเนี่ยเขาเขาบอกว่าให้แปะได้ประมาณนี่นะคะต้นแขนแล้วก็หลังแขนหรือไม่ก็หน้าท้องน้อยอย่างนี้นะคะ ตรงช่วงแบบ ตรงนี้เรานี่หรือไม่ก็ข้างหลังเลยสะโพกนี่ส่วนตัวเมย์อ่ะเมย์ติดอยู่ตรงนี้นะคะขออนุญาตนิดนึงนะ เมย์ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ที่เมย์ติดไว้นะคะอันนี้ให้ดูก่อน แล้วก็ ส่วนตัวเมย์อ่ะ ถ้าใครกลัวหลุดนะคะแนะนำว่าเคยเห็นผ้าล็อกผ้าล็อกของนักฟุตบอลไหมคะที่เป็นขาวๆเหนียวๆอะค่ะเมย์อะซื้อแบบนั้นมาใช่ไหมแล้วก็ตัดๆให้มันเป็นอันเล็กๆอะแล้วก็แปะขอบมุมทั้งสี่ด้านไว้เพราะว่าถามจริงๆก็คือเขาเหนียวจริงๆนะคะแต่ว่ามันก็สามารถขยื่นได้ขยื่นคือสมมติเราใส่กางเกงยีนแน่นๆรัดๆอย่างเงี้ยแล้วเรานั่งถูไปถูมาเนี่ยมันก็ขยื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือเพื่อความแบบเราเราแบบ save ของเราไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยไปซื้อมาติดแต่จริงๆไม่ต้องติดก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็แน่นมากเหมือนกันใส่ก็คือเราก็อาบน้ำ อาบน้ำทั้งแบบที่เราปิดแผ่นอย่างนี้เลยนะคะคือไม่หลุดค่ะปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ ส่วนผลเสียข้อเสียมีไหมข้อเสียสำหรับเมย์นะคะคือ คือถ้าเพราะว่าเขาติดอะแผ่นหนึ่งมันต้องอยู่เจ็ดวันใช่ไหมคะผิวมันจะแดงนิดนึงแนะนำว่าให้ติด สลับกันนะคะสมมติอาทิตย์นี้เมย์ติดฝั่งนี้ใช่ไหมคะอาทิตย์ต่อไปแผ่นต่อไปเมย์ก็จะติดอยู่ฝั่งนี้ค่ะก็คือสลับกันไปสลับกันมาแต่โดยส่วนตัวเมย์อะเมย์จะชอบติดด้านหลังมากกว่านะคะมีอยู่ช่วงนึงก็คือก็จะติดอยู่ช่วงนี้บ้างแต่บางทีเราแบบเราแต่งตัวเนาะมันอาจจะแบบทำให้เห็นบ้างอะไรบ้างยิ่งตรงแขนตรงช่วงแขนหรือหลังข้างด้านหลังเนี่ยเมย์ไม่เคยติดเลยนะคะเพราะว่าเพราะเราเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยแบบกลัวมันเห็นนะเนาะมันจะเด่นเกินไปแล้วคนเขาจะสงสัยอะไรอย่างงี้เราก็เลยเน้นติดด้านหลังนี้มากกว่าค่ะแล้วก็เน้นสลับเอากันซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ คำเตือน <laughs> คือต้องศึกษาให้ดีนะคะ คือต้องแบบก่อนใช้อ่ะ ช่วงแรกอ่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจอ่ะ กล่องแรกที่เริ่มใช้อ่ะ เมย์แนะนำว่าให้ใช้ยาคุมอย่างอื่น ควบคู่ไปด้วย หรือไม่ก็คุมด้วยวิธีการอื่นโดยใช้ถุงยางอะไรอย่างนี้ไปก่อน ช่วง ช่วงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แรกที่เราแปะนะคะ หรือว่าเดือนแรกก็ได้เนาะ เพื่อความมั่นใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ อันนี้คือเขาคุม เขา เขาคุมกำเนิดได้ แต่คือไม่สามารถคุมโรคติดต่ออะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่จะเตือนเลยคือเพื่อนเมย์เขาเคยเห็นเมย์ใช้ แล้วเคยเมย์เคยไปแนะนำในทางผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วนางอ่ะก็คือ นาง นางไม่ยอมถามเรา ตอนแรกคือนางถามไปแล้วนะคะ เราก็นึกว่านางเข้าใจแล้ว แล้วนางซื้อไปใช้อ่ะ นางไม่ได้บอกเรา ไม่ได้มาถามวิธีใช้เราอีกรอบนึงอ่ะ คือนางเข้าใจว่าติดแผ่นแรกของ ของเหมือนใช้ครั้งแรกอ่ะ แต่ติด ติดแผ่นแรกคือในวันที่ประจำเดือนมาวันแรก นางก็เข้าใจว่า คือกล่องที่สองนางก็ไปติดวันแรกของประจำเดือนมาอีก กล่องที่สามนางก็ไปติดวันแรกของประจำเดือนมาอีก อันนั้นคือผิดนะคะ คือสมมุติว่าเราใช้วันศุกร์ปุ๊บ เราก็ต้องติดทุกๆวันศุกร์ไปแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ แต่นางคือไปติดวันแรกของประจำเดือนมา คือประจำเดือนเรามาภายในอาทิตย์นั้นนะ คือมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ สมมุติว่า เนี่ยช่วงระหว่างที่ถอดอะ ประจำเดือนมาปุ๊บ คือเราควรพักหนึ่งอาทิตย์นั้นใช่ไหม แล้วก็ไปติดศุกร์ต่อไป คือนางสมมติประจำเดือนนางมาวันอังคาร นางก็คือซื้อมาติดเลย นาง ยาง นางไม่ได้เว้นช่วงให้ครบอาทิตย์นึงอย่างนั้นนะคะ คือก็เลยแบบเพื่อนเมย์ท้อง <laughs> ท้องเพราะว่าติดผิดนะคะ ตอนแรกเมย์ก็เข้าใจว่า เอ้ย พอเพื่อนเราอ้วนหรือเปล่า เราติดแล้วมันไม่คุ้มหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะ คือนางมาบอกเราที่หลังว่านางปิดแบบนี้ เมย์ก็เลยว่าไปบอกว่ามันติดผิดค่ะ แบบนั้นอะ มันไม่ใช่ มีหน้าเราก็ว่าทำไมเพื่อนเราถึงท้อง เพราะว่าเราติดมาประมาณสามปีอะ เราไม่ท้องนะคะ เราประจำเดือนเรามาแบบตรงเป๊ะมากเลยอะค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ลืม ที่ลืมติดนะคะ ที่สมมติว่า อุ๊ย แผ่นที่หนึ่งอะ อะ เราติดศุกร์นี้ แผ่นที่สอง เราต้องติดศุกร์ถัดไป แล้ววันศุกร์ถัดไปเราลืม ทำยังไง อันเนี้ยเมย์เคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าแผ่นเราสามารถลืมได้ไม่เกิน ไม่เกิน น่าจะไม่เกินสองวันอะที่เราจะลืมติดแผ่นต่อไปได้อะไรเงี้ย ถ้าเรานึกขึ้นได้ปุ๊บเราก็รีบเปลี่ยนเลยนะคะ อะไรเงี้ย แต่ทางที่ดีแนะนำว่าอย่าควรเกินหนึ่งวัน สมมติว่า อุ๊ย วันศุกร์เราลืมปิด เราปิดวันเสาร์อะไรอย่างงี้ก็ยังทันนะคะ ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะ ไม่ ไม่ ถ้าเรากลัวมากๆก็คือคุมอย่างอื่น ควบคู่ไปด้วยก่อนก็ได้ค่ะ แต่สำหรับตัวเมย์มีมาแนะนำเลยก็คือว่ามันดี มันดีตรงที่เราชอบอะว่าประจำเดือนมันมาเป๊ะทุกเดือนนะคะ อย่างถ้าแบบยาคุมแบบกินหรือยาคุมแบบตัวอื่นอะคือประจำเดือนอะบางทีเห็นเพื่อนบอกว่า เนี่ยเราคุมแบบกินเราคุมแบบฝังเราคุมแบบฉีดนู่นนี่นั่นประจำเดือนไม่ค่อยมาเลยประจำเดือนแบบนานๆมาทีมากระปิบกระปอยเมย์ว่าส่วนตัวเมย์ว่าแบบว่าผู้หญิงอะเนาะถ้าประจำเดือนขาดอะมันจะรู้สึกแบบมันไม่ดีต่อในร่างกายเราเมย์ก็เลยแบบศึกษาจนมาเจอตัวเนี้ยค่ะว่าเมย์เมย์คิดว่ามันมันโอเคเลยอะเพราะคนแบบคนต่างประเทศเขาก็ใช้กันเยอะนะคะตัวเนี้ยแต่บ้านเราอะน้อยคนที่จะรู้แต่ว่าราคามันก็อาจจะแบบเนาะเดือนหนึ่งห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คิดว่ามันแพงไปแต่ส่วนตัวเมย์ว่ามันก็โอเคเลยนะคะมันปลอดภัยกับตัวเราด้วยแล้วเมย์ว่ามันมันคุ้มได้ถึงแบบส่วนตัวเมย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะมันดีมาก นี่นะคะ ลองไปหามาใช้ดูนะคะถ้าใครอยากลองก็คือแนะนำว่าศึกษาดีๆนะคะคือให้มันแบบ เราติดให้ชัวร์ให้ปลอดภัยหรือไม่สงสัยยังไงทักมาถามเมย์ได้นะคะคอมเมนต์ได้เดี๋ยวเมย์ให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเมย์ด้วยนะคะว่าเมย์จะมารีวิวอะไรยังไงก็ฝากกด ไลค์ <laughs> กดติดตามช่องบันทึกของช่างของเมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะโชว์อีกทียี่ห้อนี้เลยไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ